เอาล่ะมณีจอบเธอเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกเลือกเลยนะ มณีจุนมณีจวนมณีจิกอะไร เขาไม่ ได้ไปต่อเพราะฉะนั้นเธอจะต้องเปิดให้ได้ดีๆนะเพราะว่าเธอเป็นผู้ที่ถูกเลือกแล้ว มามณีจอบ ฉันเชื่อมั่นในดวงของเธอ เชียร์ลาไปเสียไคริว ช่างมันเถอะ มณีจอบ <laughs> มณีจอบเธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลย เบล อะไรกันจ๊ะ ไอ้มณีจอบไอ้เวนไอ้บ้าไอ้ทุเรศขี้โกงแม่งใช้เทอราคิออน เดี๋ยวก่อนไม่เธอชื่อเบลฉันจะเรียกชื่อตัวเองทำไม เชี่ย เปลี่ยนไคริวไม่ได้ด้วยโอ้โห ไอ้เหี้ยเบลแม่งโคตรขี้โกง ดีว่าผมเก็บเวลมานะไม่งั้นไอ้เบลนี่แม่งกูโคตรโหดโลคิกเข้าไปนี่ทั้งทีมมันแพ้เจี๊ยบหมดเลย เยอะเกือบไปนี่เก็บเวลก่อนเก็บเวลก่อนก็ได้ เชี่ย what the fuck ผมพูดจริงๆนะ โคตรดีที่ได้เจี๊ยบ ไคริวแม่งอาจจะไม่ได้แบกจริงๆอ่ะผมเจอแต่ตัวแม่งแพ้นั้นเลย What the fucking hell คู่แข่งกูแต่ละตัวเนี่ยนะ อันนี้แรนดอมจริงเหรอวะแรนดอมหรือโกงวะเนี่ยไอ้พวกบ้า แม่ง ผมว่าแม่งไม่ได้แรนดอมแล้วแหละผมว่ามันกวนตีนผมแล้วแหละแต่ละตัวแม่งตำนานงี้มายางี้โอ้โห ทุเรศชิบเป่งเลย มาดูคอนเทนต์ต่อไปนี้ครับผมได้เลย ขอบคุณที่แวะมาดูนะจ๊ะ โคตรเชี่ย กูโกรธแล้วนะ ดวงโอ้โหดวงสุ่มมาศัตรูได้ขนาดนี้ผมว่าตรงนี้อ่ะตัวแบกมาอีกตัวหนึ่งนะมา ขอเทพบ้าง มันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมอ่ะ กูอยู่ในประเทศนี้ก็ไม่ยุติธรรมพอแล้วนะ เล่นเกมกูต้องไปเจออะไรอย่างงี้เหรอ เชี่ย ไม่ใช่ว่าแบบแฟนเพจเอามากระทืบผมเยอะๆแล้วผมไม่ชอบมันแต่ไม่ถึงกับไม่ชอบแต่เมื่อก่อนผมเฉยๆ ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย กูทนไม่ไหวแล้วนะไม่เคยเล่นเลยเจออะไรเหี้ยขนาดนี้มาก่อน แม่งแต่ละตัว บัดซบ บัดซบที่สุดเลย